สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทางช่อง KDM หนึ่งศูนย์แปด นะคะ ในวันนี้นะคะแอดจะมาอัปเดตคิวงานของทั้ง สาม ศิลปิน ซึ่งก็จะมีลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิต และลูกชายคนเก่งลีโออาทิตย์ และก็น้องซันวงศธรไม่หมดหนี้ ซึ่งทั้ง สาม ศิลปินนะคะได้โคจรมาพบกันในงาน ประเพณีลอยกระทงที่วัดสามงาม เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร ซึ่งงานนี้นะคะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานนี้นะคะชมฟรีตลอดงานเลยนะคะ และทางเพจของน้องลีโออาทิตย์นะคะ ยังได้โพสต์คิวงานล่าสุด พร้อมกับเชิญชวนให้ไปฟังเพลงใหม่ โดยมีใจความในโพสต์ว่า ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้เจอกันที่วัดสามงามนะครับ รอมาลัยอยู่นะ แฮชแท็ก มาลัย แฮชแท็ก ลอยกระทง และ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกับทั้ง สาม ศิลปินกันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง KDM หนึ่งศูนย์แปด ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ